สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา คัด อ่า <coughs> แม่พันธุ์นะฮะ พอดีว่าเมื่อเช้านะครับ ทำการล้างบ่อกบ แล้วก็ตื่นมาล้างบ่อกบนะครับ ก็จะมีกบที่ไข่ทิ้งนะครับ เพราะเนื่องจากฝนเมื่อคืนฝนตก เพราะกบตัวเนี้ย อยู่ที่ประมาณ เก้าเดือนนะครับ ถึงสิบเดือนก็น่าจะมีบางตัวที่พร้อมที่จะไข่นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้า ไข่ทิ้งไป เราจะมาดูว่าตัวไหนใช้ได้บ้างนะครับ ว่าตัวนี้เป็นบ่อขุน บ่อขุน เพราะว่า เราน่าจะทำการคัดเอาแม่พันธุ์ออกไปได้แล้วครับ ก็นี่ครับ ซ้อนสามเลย นี่น่าจะเป็น ตัวผู้ทั้งหมดนะฮะ ถ้าเราดู ก็นี่ครับก็จะจับเป็นคู่คู่อย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะทำการคัดเอาแม่พันธุ์ออกนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ น่าจะเอาไปขุนได้นะครับ ตัวนี้ก็ไซส์น่าจะเอาไปขุนได้นะ ก็ ก็จะมีนี่ครับ นี่ก็จะ ดูครับ อืม ก็ดูที่ด้านข้างเขานะฮะเนี่ย มันจะมีตะสาก อันนี้ก็น่าจะ ได้แล้วครับ ก็คู่นี้ นี่ครับอย่างอย่างตัวนี้ฮะเนี่ยนี่ครับ อ่า ก็ดูตัวนี้ก่อนเออตัวนี้ก็ <laughs> ตัวนี้ก็โดนรัดอยู่นะครับ นะครับอย่างตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ก็พร้อมพร้อมแล้วเนี่ยเป็นแม่พันธุ์ได้ครับเนี่ยข้างๆเขาจะสาก นี่กบอายุมันเก้าเดือน สิบเดือนนะครับ <coughs> ก็จะมีที่เขารัดกันอยู่นี่ก็จะเป็นตัวผู้ส่วนใหญ่ในบ่อนี้ก็จะเป็นตัวผู้ ส่วนใหญ่ครับ เราต้องทำการคัดออก กบ อันนี้แบบขุนไว้สำหรับทำพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวนะครับ มันจะ นี่ครับอย่างตัวนี้ นี่ครับตัวนี้นี่ นี่ครับตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้ได้เลยแดงแจ๋เลยครับนี่นี่เขาจะเห็น ตุ่มดำ นี่ครับ นี่สาก เราก็จะคัดเราก็จะแยกเอาออกไป นะได้เห็นเห็นได้ชัดนะครับ จะเห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่เห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วสีเป็นสีชมพู แล้วก็ สังเกตนะครับ เกตนะครับข้างเขาก็จะเป็นสีชมพูนะฮะ กล้องมันไม่ค่อยดี ครับแล้วก็ลูบเอามือลูบๆนะครับเอามือลูบๆมันจะสักๆนะฮะนี่ครับ อย่างของฟาร์มเรานะครับเราก็จะทำการถ่ายน้ำทุกวันเช้าเย็น นะครับ เฮ้ย อันนี้ก็กัดนะครับไม่ใช่ไปกัดงับนะครับใครบอกว่ากบไม่กัดกัดนะครับกัดเป็นแผลด้วย ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะบางทีบางทีเอาถึงเวลาอาหารเขาแล้วเราไม่ได้ให้เขากัดนะฮะ กระโดดงับครับบางทีเข้าคิด นี่เราก็สีชมพูฮะเออแล้วแม่พันธุ์เราจับแยกกันแล้วตัวนี้
คนกอดเนี่ย
ครับ ก็มันจะมีอยู่ในนี้นะครับ เราต้องคัดเพราะว่าเมื่อเช้าเรามา ถ่ายน้ำเราเราเห็นนะไข่เขาไข่ทิ้งเต็มเลย เราแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาได้โทษทำการผสมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าโดนตัวผู้ผสมหรือเปล่า แต่ถ้าเขาผสมแล้วก็ มันก็จะตกไปอยู่บ่อนู่นข้างนอกนู่นนะครับมันก็จะไปฟัก
ลงขยะ
ลูกกบเต็มบ้านเลยคันนี้ นี่ครับ นี่ครับอย่างนี้ครับเนี่ยตัวนี้ครับนี่ครับตัวเล็กนะครับเนี่ยตัวเห็นเห็นอย่างนี้เห็นตัวเล็กๆนี้นี่ นะครับอันนี้พร้อมไข่นะฮะ นี่ครับ เห็นอ่ะเม็ดดำเขาจะมีเม็ดดำๆเห็นนะครับ นี่ นะฮะ นี่คือลักษณะของแม่พันธุ์ที่พร้อมแบบว่าพร้อมเพาะได้เลยครับเนี่ย นะครับก็จะมีสากๆนะครับ สากๆแล้วก็ มีจุดดำๆนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ตุ่มดำๆนะครับเป็นเม็ดเม็ดสีชมพู นี่ครับตัวนี้เป็นพร้อมเป็นแม่พันธุ์ได้เลย
หนู
นี่ครับเขาก็จะทำก็จะเขาก็จะเกาะเกาะนะครับเนี่ยครับเขาพยายามเกาะกันนะฮะเนี่ยอย่าง อย่างตัวนี้นะครับนี่ นี่
อ๋อจากบ่
ครับอย่างตัวนี้ฮะอ้าวเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับนี่ครับนี่นี่ตัวนี้นะฮะนี่ นะครับก็จะมีเม็ด ดำๆเลยเห็นนะครับ เห็นไหมครับนี่ดำๆสักๆนะครับนี่เอ้ยไอ้กัดนะฮะ นะครับอย่างตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ก็พร้อม
อืม
ครับ เราก็จะคัด นะครับเช้ามา <laughs> เขาก็จะเขาก็จะขี่กันอย่างเงี้ยฮะเนี่ย นะครับขี่กันอย่างเงี้ยครับนะครับขี่ แต่ไม่ยอมปล่อยบ่อเนี่ยครับทำได้ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ นี่ก็จะโชว์พลังเสียงไปหน่อย
มันแงะ
อัพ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  ก็ เป็นฤดูเขานะฮะฤดูผสมพันธุ์ นะครับแล้วเราก็จะขี่กันไปคู่คู่นะ
เจอ
ครับอันนี้ก็จะซ้อนสามกันมาเลย
เช้าพี่นายเจอซ้อนสี่
เปิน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  ปล่อยแล้วเดี๋ยวช้ำในใจ เขาต้องปล่อยเขาต้องให้เขาออกจากกันนะครับเวลา ไม่งั้นตัวเมียช้ำนะฮะ เหมือนว่า เขาเขาเรียกว่าอะไรช้ำใน ครับ บางทีตัวใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะจะนี่นะฮะจะจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับบางที เขาอาจจะเป็นกบหัวรุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะทำการคัด แล้วต้องทยอยคัด นะครับอย่างตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กๆนี่เป็นได้หมดเลย ว้ายกัด เงย เราแยกไปกี่ตัวแล้วนะเพื่อน
อืม สามเอง
เราก็จะไล่เช็คกันทีละตัว อืม
นายไม่จอดไกลรถหน่อยอ่ะ
แล้วก็จะจับเป็นคู่ ก่อนหนึ่งเราดูที่ดูที่เขาจับกันเป็นคู่ก่อนเลยครับแล้วก็ดูตัวเมียก่อน โอ้โหขี้ทั้งนั้นเลย อย่างนี้ก็นะครับ นี่ครับข้างเขาจะสักๆครับสากมือแล้วมีจุดสีดำๆครับสีดำๆสีชมพูครับ บางก็จะเป็นชมพูนะครับอย่างเงี้ยฮะนี่ครับ อยู่เฉยๆเด้จะเป็นอยู่เฉยๆเป็นพระเอกก่อนเป็นนางเอกก่อน ไม่นี่เธอเป็นตัวผู้ตัวเมียไหมเนี่ย นะครับดูที่ข้างเขา นี่ครับ เราจะจับคัด แล้วก็ เราก็ค่อยทยอยทยอยคัดครับทีละวันละตัวสองตัวออกไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะวิธีการดูกบก็ สำหรับ มือใหม่ครับตัวผู้ก็ มันจะมีกล่องเสียงนะครับ แถวนี้เป็นพระเอกของเรานะครับที่ตาเดียว
เล่นอะไรอย่ามีดเก็บเดี๋ยวนี้
นะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ
ใช่เรื่องไหม
นะครับตัวผู้ก็จะมีกล่องเสียงนะครับดำๆเนี่ย กล่องเสียงดำใต้คางนะครับ ก็มีกล่องเสียงดำใต้คางอยู่ตรงนี้ครับบริเวณ นี่ฮะ ตรงบริเวณนี้ครับ เป็นตัวเมียตัวเมียเขาจะไม่มีกล่องครับเขาจะไม่มีกล่องเสียง ครับ อ๋อครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่บอก ให้ดูวิธีการคัด แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แล้วก็แยกออกจากกันเท่านั้นเอง ว่านว่านมาเปิดนี่ให้หน่อยเร็ว